โอ้ยไม่มีใครว่าดราม่าแต่เป็นชุดเจ้าสาวหรอกอันนี้ไม่ใช่ชุดเจ้าสาว
แตงใจกินต่อ
มันไม่ใช่สีขาวนะคะทุกคน
ผ่านพ้นไปอย่างอบอุ่นและสวยงามเลยนะคะสำหรับงานฉลองมงคลสมรสของแก้มบุ๋มปิยดา กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจทายาทโรงพยาบาลดังพี่พีทกันตพร ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่โรงแรมสยามแคมปินสกี้ โดยงานนี้มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงไปร่วมแสดงความยินดีมากมายเลยล่ะค่ะ หนึ่งในนั้นก็มีเจนนี่รัชนก หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นไปร่วมงานด้วย แต่ก็ไม่วายมีดราม่าค่ะ เพราะในขณะที่เจนนี่ไลฟ์สดแต่งหน้าแต่งตัวอยู่ เพื่อที่จะเตรียมไปงาน ก็มีคอมเมนต์จากชาวเน็ตในทำนองว่าทำไมใส่ชุดสีขาวไปงานแต่ง เจ้าตัวก็รีบชี้แจงในทันที ไปฟังคำตอบจากปากของเจนนี่กันค่ะ
ขอไปคนที่ทายมาเมื่อกี้ด้วยนะ
ขอโทษด้วยนะคะสำหรับสีกรม ไม่ได้จริง มันจะดูเป็นเกะกะ อุ้มลูกอีก
ต้องอุ้มลูก
อุ้มลูก
เราต้องหาอะไรที่เหมาะกับเรา แต่อันนี้มันก็จะออกสีบลอนๆเบาๆนะคะถ้าเกิดสะท้อน
ออก silver silver หน่อย
แสง silver นิดนึง
ตรงธีมอยู่ค่ะ
สีกรมมันยาวค่ะทุกคนแต่สีกรมมันสวยมาก
ใส่แล้วสวยมากๆ
เดี๋ยวเปิด
ใช่
แต่ลากพื้นนะเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาความปลอดภัยเป็นหลักนะ
ตู้
แต่มันลากพื้นทุกคนมันลากพื้นจริงๆ
ว่าเอาลิปวิโอในกระเป๋าไหม
อยากเห็นไหมบีเอาชุดสีกรมมาให้หน่อยเลย
สวยดังเจ้าหญิงโอ้ย spoil มาก
เขาหาว่าโกหก
<laughs> spoil โคตร
อ๋อ
เอา
เอา
ก็เจ้าหญิงจริงๆอ่ะ
ป้า เราเป็นผัวเราก็ต้องบอกสิว่าใช่สำหรับผมเขาเป็นเจ้าหญิงทุกวันอะไรอย่างนี้
ก็วันนี้ตั้งใจแต่งให้เป็นเจ้าหญิงนะ
ที่ไป ติดเข็มกัดด้วยเหรอต้องติดเหรอ
ไม่ติด
ไม่ใช่เข็มกลัด
เข็มกัดคน
ตรงหน้าอกเหรอ
เข็มกัดคนท้องไง
ท้องอะไรเงี้ย
อ๋อ
ติดตรงนี้
อ๋อ
เข็มกลัด
ติดดี
ไม่มีดิแบบแพงๆเดี๋ยวต้องซื้อกัน
ติดอันง่ายๆก็ได้ถ้ามี
เอาป่ะ
เอาให้มันไม่เด่น
พี่ท้องเหรอคะใช่ค่ะ
เอา
หมุนหน่อย
ชุดน่ารัก เป็น feel นางเอกเกาหลีนะครับเบาๆพริ้ว
ทำไมป๊า
คนใส่สีอมเยอะ
สีกรมเยอะมากวันเนี้ยคนพูดว่าเยอะกว่าสีทองอีก
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
รอ
นู่นเดี๋ยวเอาสีกรมให้ดู
มา เดี๋ยวว่าโกหก
สวยมากอย่าหาว่าไม่เตรียมนะคะเตรียมแล้วแต่ว่ามันไม่เหมาะเราก็ต้องเอาที่เหมาะ
มันยาวมากเดี๋ยวน้องสะดุดพอยิ่งท้องมึงท้องด้วย
แล้ว
นี่ค่ะ
ธีมเขามีสีเงินฟ้าทอง
silver light blue silver
กลม ยิ้วละครับ
กรมแล้วก็
มาแล้วพอ
โก
ปะผมเสียไปจีเอาช่อหน้าลงมา
เดี๋ยวช่อหน้า
เอาไปเฮ็ดเก้าอี้แล้วฉันจะแต่งใจกินกันก่อน
มันไม่ใช่สีขาวนะคะทุกคน
มันเป็นเหลือบเงินนะตัวเอง
มันเป็นเหลือบ silver นะคะ
เหลือบเงินเงินนะเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ยไม่มีใครว่าดราม่าจะเป็นชุดเจ้าสาวหรอกอันนี้ไม่ใช่ชุดเจ้าสาว
มันเหลือบเงินค่ะมันมีลายเทาด้วยนี่เห็นไหม
ไม่ใช่ค่ะทุกคน
พี่ยูน้องต่อ
เรียกว่าจบดราม่าเรื่องสีชุดไปเลย นอกจากนี้บรรยากาศในงานก็เป็นไปอย่างราบรื่น และที่สำคัญแจ้งเกิดดาวดวงใหม่ด้วยนะคะ อย่างน้องยูจิน ลูกสาวของเจนนี่ ที่พี่ๆดาราหลายๆท่านมาขอถ่ายรูปกันใหญ่เลยล่ะค่ะ
มีสอนไว้ว่าเวลาสาวๆเข้าใกล้ให้ทำยังไงนะคะ